สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับส่วนแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ตัวรองนะครับแอดบอกว่าชอบแปดก็มาแปดจริงๆนะครับท่านผู้ชม ก็มาเข้าเจาะตรงๆอยู่ที่แปดเก้าตรงๆนะครับ ผมก็คือห้าศูนย์สามกับแปดเก้านะครับแปดก็เข้าวิ่งเข้ารูดนะครับก็มาเข้าเจาะที่แปดเก้านะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของวันนี้นะครับแอดก็จะให้นะครับเด่นอยู่ที่ เจ็ดนะครับแอดชอบเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับ รองหนึ่ง เด่นเจ็ดรองหนึ่ง จับคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับ ก็จะมีตัวกันนะครับท่านผู้ชมกันเบิ้ลไว้นะครับ กันเบิ้ลไว้ที่หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะครับ เลขสามตัวนะครับ ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สาม เจ็ดหนึ่ง สี่ เจ็ดหนึ่ง ห้า เจ็ดหนึ่งนะครับ แอดชอบนะครับ ส่วนแอดชอบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชม เจ็ดหกนะครับ กับเจ็ดหนึ่งนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกท่านนะครับ แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับแอดก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ